The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly ลิเวอร์พูลจัดให้ยื่นซื้อเอกิติเก้อย่างเป็นทางการพร้อมสัญญา 6 ปี สล็อตจัด 11 ตัวจริงสุดจี๊ดซีซั่นใหม่ เอาล่ะพี่น้องชาวเดอะค็อปข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ลือ แต่มันคือของจริงลิเวอร์พูลของเรานั้นกำลังเดินหน้าแบบไม่มีเบรก และตอนนี้ถึงคิวของอูโก้ เอกิติเก้ศูนย์หน้าวัย 23 ปี ที่ฟอร์มดุเดือดกับไอทรัคแฟรงก์แฟตถูกยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้วจ้า หลังจากที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เคยให้ความสนใจพ่อหนุ่มคนนี้อยู่เหมือนกัน แต่ดันถอนตัวไปซะก่อน งานนี้ลิเวอร์พูลไม่รอช้า โฉบมาใส่เกียร์ 5 ยื่นข้อเสนอแบบจริงจัง พร้อมข่าวแว่วๆว่า นักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับหงส์แดงไปแล้วถึง 6 ปี แฟนหงส์ฟังแล้วใจมันๆเลยใช่ไหมล่ะ ซัมเมอร์นี้ต้องเรียกว่า หงส์แดงของเราบ้าพลังสุดๆ ใช้เงินไปกว่า 200 ล้านปอนด์ดึงนักเตะใหม่แบบจัดหนัก ฟลอเรียน เวียร์ตซ์กองกลางสุดจี๊ดจากเลเวอร์คูเซน เจเรมี่ ฟริมปอง ฟูลแบ็กสปีดสปีดโบ๊ท มิลอส เคอร์เคซ แบ็กสายจอมบุก เฟดดี้ วูดแมนในดาดเลือดผู้ดี และอาร์มิน เปซี่ ว่าที่ตัวแสบแดนกลาง ยิ่งไปกว่านั้นยังคว้าตัวจอร์จี้ มามาดาชวิลี่ไว้ล่วงหน้าจากฤดูกาลก่อนแล้วอีกนะ แต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบ เพราะตอนนี้เดอะแบกสล็อตหรือกุนซือของเรานั่นแหละ อาร์เน่อ สล็อตยังจ้องจะเติมอีก 2 ตำแหน่ง คือ มาร์ค เกฮีปราการหลังจากพาเลส และโรดรีโก้หอกสายแซบจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ถ้าได้มาครบหมดแบบนี้ บอกเลยว่า 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่แทบจะเปลี่ยนหน้าไปพอสมควร แต่น่าดูโคตรๆและถ้าเอาตามที่สื่อดังเขาเปิดโผมานี่ คือหน้าตาแบบไม่มโนเลยครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องเป็นอลิซองเบเกอร์เบอร์หนึ่งตลอดกาล แม้จะมีมามาดาชิวิลี่มายืนสำรองแบบหล่อๆ แนวรับ ฟริมปองจะได้ยึดแบ็คขวา ส่วนแบ็คซ้ายให้เคอร์เคสโชว์ของ คู่เซนเตอร์เป็นฟานไดที่จะคุมหลังบ้านร่วมกับเกฮีคนใหม่ที่กำลังจะมา แดนกลางโคตรครีเอทีฟเลย อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เล่นคู่กับแฟนแบร์ที่คุ้มจังหวะเกม ส่วนตัวทำเกมก็ต้องฟลอเรียน เวียร์ตซ์คนนี้เลย แดนหน้าจัดเต็ม โมซาร่ายังยืนฝั่งขวาเหมือนเดิม ด้านซ้ายให้โรดรีโก้โชว์ของ และหน้าเป้า อูโก้ เอกิติเก้ ยืนหล่อๆ ล่าตะข่ายในแอนฟิลด์ ทั้งหมดนี้คือแผนการสร้างทีมของอาร์เน่อ สล็อตที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังตั้งความหวังว่า จะพาเรากลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบจริงจังอีกครั้งในซีซั่นหน้า บอกเลยว่าถ้าได้ตัวครบจริง ๆ ไม่ต้องกลัวใครแล้วในอังกฤษ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นยังไง ถ้าเอกิติเก้ได้มาจริง จะเบียดดุนเยสยาวได้ไหม หรือยังต้องเสริมอีก ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Kop News รายสัปดาห์ คนที่กดติดตามขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ มีแฟนเป็น The Kop ตัวจริงเสียงจริงทุกคนเลยนะครับ